ดอกไฟเพิ่นก็สิแกงพุ่นแกงพี่งามงามเนาะ
เพิ่นบ่เปลืองค่าไฟบ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคือเฮ็ดคักแต่พี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องเนาะ
เด้ฮู้ เออเพิ่นคือเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องสาวภาก็แอบงงเนาะ
โอ้เสียงเสพก็ม่วนโอ้
เออ ดนตรีพอดเอาพี่น้องเนาะ ป๊าวัดอรุณเพิ่นเปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะ
งามบ่ดีเนาะลูกเนาะ
บ่แม่นโลกมนุษย์พี่น้องอันนี้คือสวรรค์บนดิน
โลกสวรรค์
<laughs> ไม่ใช่เมืองมนุษย์นะคะ
เมืองสวรรค์นะ
<laughs> อันนี้คือเมืองสวรรค์ กราบสบายดีกราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสองสาวลาวเซโน ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวภาก็มาอัดคลิปยามเช้าเนาะพี่น้องเนาะอากาศทางฝั่งลาวเช้านี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหนาวหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสาวภาก็กับแม่ก็มาพร้อมเสื้อแขนยาวเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เสื้อมาพร้อมเสื้อสีแดงถึงหรือแพงสีแดงไว้ก่อนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยอากาศเป็นจั่งใดแหน่พี่น้องยังหนาวอยู่บ่พี่น้องหรือว่าร้อนแล้วเนาะจั่งใดก็ ฤดูนี้ก็เป็นฤดูหนาวก้าวเข้ามาแล้วเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ซึ่งก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของพวกเราได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะแล้วก็สนับสนุนสาวลาวโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อจ้ะพี่น้อง ตามที่พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเลยนะพี่น้องเนาะสาวภานะเป็นผู้ป่วยหลายโรคหนึ่งในนั้นก็มีโรค เกี่ยวกับหัวเกี่ยวกับสมองอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เลยเฮ็ดให้แบบ สาวภาก็ตอบคอมเมนต์อาจจะบ่ทั่วถึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจึ้งหลายแล้วมันจะเจ็บหัวพี่น้องเนาะ สาวภาก็ต้องขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องซึ่งมื้อนี้เนาะสาวภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สาวลาวจะพาแม่ไปเที่ยวชมความงามทางเรือทางแม่น้ำเจ้าพระยาอยากให้แม่ได้เห็นความเจริญความสวยงามของทางฝั่งประเทศไทยเนาะถ้ามีโอกาสก็อยากจะพาแม่และครอบครัวไปเที่ยวไทยเนาะพี่น้องเนาะไปเที่ยวกรุงเทพนำกันพี่น้องคือสิม่วนเนาะแม่อยากไปเที่ยวบ่
อยากไปลูก อยากไปเห็นความเจริญของบ้านเพิ่นแม่อยากเห็น
อยากเห็นความ
แม่อยากไป
ทันสมัยเนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าแม่ก็บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเนาะเพราะว่าสาวภาก็ป่วยมา5-6ปีแล้วก็มีแต่ดูแลลูกกลับไปไร่ไปนาก็เห็นแต่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วพี่น้องเนาะบ่เคยเห็นความเจริญจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีโอกาสสาวภาก็อยากจะพาแม่และครอบครัวไปเที่ยวไทยเนาะ
แม่น
ก็หวังว่าสุขภาพร่างกายของเราจะแข็งแรงขึ้นไวๆนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่หวังแล้วก็ได้แต่ฝันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้เนาะโซฟาก็เลยอยากจะพาแม่มารับชมคลิป ความเจริญความทันสมัยของกรุงเทพผ่านจอมือถือไปก่อนแม่พร้อมแล้วบ่
พร้อมลูกพร้อม
พร้อมแล้วท่านผู้ชมด้วยพร้อมแล้วบ่แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ขอฝากคลิปต้นฉบับเนาะพี่น้องเนาะ จากช่อง Real Thailand 4K เนาะพี่น้องเนาะขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเราไปรับชมคลิปความเจริญความทันสมัยของกรุงเทพมหานครพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ไปกันเลย
วัดอรุณ For passengers alighting here, please stand.
โอ้
อืมโอ้โฮคือมาสีเขียวสีหยังจะทอดเลยโอ
แสงสีเสียงเนาะพี่น้องเนาะ
้ อืม
โอ้โฮ
โอ้ ตกคือมางามแท้ลูก
งามแหล้ว
อืม
อยากไปเที่ยวบ่แม่
อยากไปเด้ลูกป๊าดโธ่ดอก้ไฟขึ้นแล้วบ่น่ะแม่นบ่ลูกแม่นหยังดอกไฟบ่หรือแม่นหยังเนาะ
โอ อันนั้นน้ำพุแม่นบ่พี่น้องน้ำพุเนาะ
อื มแม่ภูผาบ่จักว่าดอกไฟเนาะ
ท่าดินแดง Ferry
อ๋อ
Alight here
แต่แม่น้ำบ่ลูกอันฮะ
แม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้สีใดก็มีเนาะลูกเนาะ
แต่ก่อนสาวภาคิดว่าน้ำคลองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็มี FC เพิ่นแบบทักเข้ามาหลาย
ตื่นตาเนาะลูกเนาะตื่นตาแล้วก็ตื่นใจเนาะลูกอ๋อ
แม่น
โอ้โฮ
อ๋อโตจุดลงพุพี่น้อง
อืมโอ้ป๊าดโธ่ให้งามบ่ลูกๆป๊าดโธ่
คักๆเนาะพี่น้องเนาะ
ท่านผู้ชมเอ๊ยผู้ใดบ่ทันได้เบิ่งอย่าฟ้าวเสียใจมาเบิ่งพร้อมๆกันโลด
มาเบิ่งพร้อมๆกัน ในคลิปนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
อืมอืมอืมโถ่
วัดอรุณ
ใกล้น้ำคักอีหลีเนาะลูกเนาะหรือว่าแนวใดแม่ก็
วัดอรุณ
ขี่เรือเพิ่นขี่
บ่เห็นหุ่ง
ขึ้นท่าเรือ
เรือ
เออ
พาแม่มาล่องเรือ
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณบ้านท้ายเรือ
<laughs> ล่องเรือเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา
วัดอรุณ
อื
วัดอรุณ
ม
วัดอรุณน่ะ
For passengers alighting here,
อื ม
please stand by at the
กลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
เออกลางคืนบ่ลูกอะฮะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะ
แม่น
อื
ก้าวออกจากเรือ
ม
Please mind the gap between the boat and the pier.
อืม
นักท่องเที่ยวเพิ่นก็เต็มเรือ เรือเพิ่นเต็มงามเนาะพี่น้องเนาะกลางคืนเนาะ
อื มโอ้โฮงาม
งามงามกว่ากลางวันพี่น้อง
งามแท้งามแท้ลูก
เพราะว่ามีแสงสีแบบโอ้โฮนักท่องเที่ยวเพิ่นก็เก็บภาพบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะป๊าดพี่น้องเอ้ยชาตินี้สิมีบุญอยู่บ่เนาะสิมีวาสนาได้ไปเที่ยวอยู่บ่พี่น้อง บุญฮอดยอดเกี้ยว บุญฮอดยอดถึงก็อาจจะมีโอกาสได้ไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles>
เมืองสวรรค์บ่ลูกเมืองสวรรค์เมืองเทวดาบ่ลูกอืมงามอีหลีอีหลอเนาะลูกเนาะอืม
งามเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
ธาตุอันนี้ก็เปลี่ยนสีได้เด้อพี่น้อง
เย็นตาเนาะลูกเนาะแต่ขนาดเราเบิ่งก็ยังเย็นตาแหล้วเนาะท่านผู้ชม
วัดอรุณ ภาพก็ชัดเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เพราะว่า 4K กล้องของเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ภาพชัดเจนเนาะ
อืม
สวยงามขนาดพี่น้อง
ท้องฟ้าก็สีหยังลูกสีครามบ่หรือสีหยังลูกอื
สีคราม ท้องฟ้าสีคราม
มงามเลยเนาะลูกเนาะ
คือเพลงเลยเนาะเพลงท้องฟ้าสีครามเนาะพี่น้อง
แม่น แม่น
แต่วันนี้ฮอดล่องเรือฮอดไส
เบิ่งก็เย็นตาเด้อพี่น้อง
ฮอดไสแล้วนี่
อืม
นักท่องเที่ยวแม่เพิ่นขึ้นเรือหลาย
อืม
พี่น้องเอ้ย ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แม่เคยเห็นบ่แม่น้ำเจ้าพระยา
อันก็บ่ได้เคยเห็นกว้างบัดนี้แม่เคยเห็นแต่เนาะก็บ่เห็นแต่ก็ว่ามันเป็นหนองเป็นซุยซื่อๆเนาะ แต่ว่าบ่เคยเห็นว่าสิใหญ่สดสวยงดงามปานนี้เนาะ
บ่เคยเห็น อันนี้แม่น้ำเจ้าพระยาเด้อนี่
สิกว้างปานนี้เนาะ แม่นแม่ก็บ่เคยเห็นหาก็เห็นในนี้แหละลูก
เห็นนำกันในคลิปนี้เนาะ
แม่น
ตึกก็หลายจะเบิ่งดูแม่ตึก
ตึกก็หลาย สะออนเด้
เอ้
เนาะ
ห้างร้านก็หลาย
ออนซอนเพิ่นเด้ท่านผู้ชมเอ้ย
ออนซอนบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เออเพิ่นได้อยู่เมืองสวรรค์เนาะ
วิวงามอีหลี ล่องเรือแบบชิลๆเนาะพี่น้องเนาะ ชมความเจริญของ
สาวภูผาก็คิดอยากไป
ไอคอน
กรุงเทพมหานคร
อยู่บ่ลูก
อยากไปหั้นแหละเนาะ
ไอคอนสยาม
แต่ภูผาแฮ่งอยาก
อืม
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้
ไปเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่ายังไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ ไอคอนสยาม
อืมเรือบ่ลูกอะนะ
เรือนี่ๆๆๆโอ
For
จะขี่ได้เนาะเนาะลูกเนาะ
้ จะเบิ่งเด้อพู้ๆๆๆป๊าดโตพี่น้องคนเต็มเรือเนาะ
ป๊า ดโธ่ ป๊า ดโธ่แม่ภูผาอยากขี่ได้เรือสีเขียวอันนี้
สีทะเล
อันนี้ได้ลูกสีทะเลบ่ลูกอืมมาอีกแล้ว
<laughs> สีทะเลมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ๋อ
ท่านผู้ชมมาอีกแล้วผู้
ยังบ่แม่นบ่แม่นอันนี้ฮ้านอันนี้ฮ้าน
ฮะ ฮ้านบ่ลูก อืมงามบัดนี้คือไหลหลุดๆๆเนาะลูกเนาะแม่
อ๋อเพิ่นขี่เรือผ่านเด้
แม่สาวภูผาก็บ่อยากเห็นหุ่งปานใดเนาะ
<laughs> บ่ได้ใส่แว่นเนาะ
แม่น
อ๋อเห็นบ่ลำโพงพี่น้อง
ป๊าดโอ้ดอกไฟขึ้นอีกแล้ว อืม อืมงามเนาะลูกเนาะ
งามแรง
เป็นตึกเป็นตึกอยู่แม่สาวภูผาก็เกิดได้ใหญ่มาก็บ่เคยเห็นเนาะหาก็เห็นเดี๋ยวนี้เนาะ อื
คนก็เต็มเรือเลยพี่น้อง
ม อืม อิจฉาเพิ่นเนาะอิจฉาผู้เพิ่นสิได้ไปท่องเที่ยวหลายๆเนาะ มันม่วนเด้ซะเนาะ
ขนาดเราเที่ยวในจอยังครึกครื้นขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแต่ขนาดเบิ่งในจอนี่ก็ยังม่วน
แล้วตัวจริงจะขนาดไหน
เย็นตาเนาะเย็นตาเนาะ
จะเบิ่งคน
ท้องฟ้าก็สีคราม
คนก็เต็มอยู่จะเบิ่ง
เนาะลูกเนาะ
ในห้าง
อืม
คักๆๆพี่น้องเอ้ย
บ่ลูกฮ้านคอนเสิร์ตบ่หรือแม่นหยังเนาะ
ห้างร้านเพิ่นแหละร้านจักร้านหยังสาวภาบ่จื้อซ้ำพี่น้องถ้าท่านผู้อัน FC ท่านใด รู้ร้านนี้คือร้านหยังเนาะพี่น้องเนาะฝากคอมเมนต์บอกกันเด้อพี่น้อง สาวภาจื้อบ่ได้คือจักชื่ออิหยังแหละ
ฮ้านใหญ่ฮ้านงามเนาะลูกเนาะ
FC เพิ่นเคยบอกอยู่แต่ว่าสาวภาบ่จื้อเนาะพี่น้องเลอะเลือนแล้วพี่น้องเอ้ยสมองก็ได้
ฮ้านเพิ่นก็สวยงามดีแท็กซี่คัก
น้ำพุ
อื
ตลอด
ม
ไอคอนสยามบ่เนาะแม่นบ่พี่น้อง สาวภาก็บ่
สาวภูผาก็อยากได้บ่ลูกมาอยู่บ้านเรา
อยากได้หั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ อยากเที่ยวแหล้วเนาะอยากไปเห็นอยากไปสัมผัสเบิ่งภาพบรรยากาศจริงๆหั้นนะพี่น้อง ว่ามันจะสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะเราก็เห็นแต่ในจอเนาะ เราก็ยังบ่ได้ไปสัมผัสตัวจริงเนาะเราก็อยากไปสัมผัสพี่น้องเอ้ย อยากไปเห็นอยากไปรู้อยากไปดูอยากไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะโอ้ป๊า
อื
คนพู้น
ม
เพิ่นลงจากเรือเพิ่นจอดให้ลงเรือแล้ววะกี้นี้
อื ม
นี่
คนนี่คือสิเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆเนาะลูกเนาะ
หลายเต็มเรือเลย
อืมพู้นเนาะ น้ำก็งากว้างอะไรเนาะลูกเนาะ
แม่น้ำเจ้าพระยากว้างและ ใหญ่ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่าน
ผู้ใดได้ไปเที่ยวเนาะ
ท่าเรือต่อ
กรุงเทพมหานคร
ผู้ใดได้อยู่เนาะคือสิบุญมีศรีขึ้นเนาะลูกเนาะ
ไป สาทร ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
แล้ว
เพิ่นไปต่อชีวิตชีวาเพิ่นได้นี่
เรือข้ามฟาก เรือรับส่งไอคอน
แม่นแล้วเนาะพี่
ท่านผู้ชม
สยาม
น้องเนาะ
แม่น
และรถไฟฟ้า BTS สายสีลม
ถ้าว่าแม่สาวภูผาไป เนาะ
ได้ที่ท่าเรือนี้
ก็คือสิต่ออายุคือกัน
Next Pier
ได้
สาทร
อายุแต่
Change here for
50 ปลายสิเข้า60 คือสิ40 ปลายบัดน่ะ
ท่าสาทร Ferry
<laughs> พี่น้องลง
หรือสิ 50
Icon Siam
บ่พี่น้อง
แม่นแม่น
Shuttle Boat and BTS สีลม 1
ได้เห็นแล้วมันตื่นเต้นดีใจเนาะก็เฮ็ดให้แบบ
แม่น
ยิ้มเนาะพี่น้องเนาะการยิ้มก็เฮ็ดให้เรา
แม่น
มีพลังบวกหั้นนะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้แบบเนาะ จะเฮ็ดให้เราเด็กดูเด็กลงเลยเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง <laughs> มั่วแล้วจักสาวภูผานี่พี่น้องเนาะ <laughs> ป๊าดพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต
เฉพาะเนาะลูกเพิ่นสิเห็นแต่บ่อนงามๆเฉพาะเพิ่นจะงามเนาะ
โอ้เรือก็จะเบิ่งพู้
ต่างประเทศนะเพิ่นจะงามเลย
โอ้โฮ
อา
เรือ
เมืองเพิ่นก็งามเพิ่นก็งาม
เรือก็แบบคักงามแรงพี่น้องเอ้ย
อืม ขี่เรือบ่ล่ะลูกอันนั้นน่ะ
ขี่เรือกำลังขี่เรือท่องเที่ยวแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม เพิ่นสิอั่นขี่ไปฮอดอันนี้บ่ลูก
ป๊าเห็นบ่คนเต็มเรือเลย
บ่เที่ยวน่ะเนาะลูกเนาะอืม
เที่ยวไปเรื่อยๆ
อืม
ตอนนี้ก็ลอดสะพานแล้ว
อยากขี่เด้เนาะ
โอ้สะพานของเราก็แบบคักขนาดเลย
ป๊า ดโธ่ งามอีหลีอันนี้ป๊าดโธ่พู้
โอ้ป๊า
ป๊าดโธ่แฮ่งงามป๊าดโธ่ท่านผู้ชมป๊า
ดโธ่ ป๊า ด
ดโธ่บ่เคยเห็นมาก่อนเลยป๊าดโธ่สีนั้นสีนี้ป๊าดโธ่
คือคักแท้พี่น้อง อันนี้บ่พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าสวรรค์บนดินน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้
<laughs> ป๊าด
ป๊าดโต
<laughs>
แม่ภูผาขึ้นใจเลยเสียงนั่นน่ะเด้ มันสิเสียงอันเสพเด้ม่วนเนาะ
อย่าคือเทคเนาะพี่น้องผู้ป๊าดพี่น้อง่
ป๊า ดโธ
ป๊าด เว้าหยังก็บ่ออกบรรยายบ่เป็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ถูกใจเนาะ
แต่ว่าปาโตปาโตนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ป๊าด
โอ้ ดอกไผ่เพิ่นก็สิแกงพุ่นแกงพี่งามๆเนาะ
ป๊าด เพิ่นบ่เปลืองค่าไฟบ่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นคือเฮ็ดคักแต่พี่น้อง
For passengers alighting here, please stand by at the exit.
<laughs> เพิ่นบ่เปลืองไฟบ่เนาะพี่น้องเนาะ
Please mind the gap between the boat and
คักๆขนาดขนาด
เบื้องเพิ่นก็ม่วนเด้ลูก เพิ่นก็ม่วนเพิ่นก็งามบักแหน่นะโอ้
งามอีหลีหั้นนะ
ป๊าดโธ่โอ้
แบบคึกคื้นขนาดมันอยู่ในเทคเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อยากไปเด้อเนาะลูกเนาะ
คันสบุพาไปนี่สิได้ยืนซึ่งจะเต้นเทคจักหน่อยหนึ่ง <laughs>
<laughs>
ยืนแล้วก็เต้นตามเพลงเนาะพี่น้องคือสิม่วนเนาะ <laughs> เต้นเทค
ม่วนหั้นแหล้วลูกม่วนหั้นแหล้วพู้น
ภูผาไปชวนแม่เต้นเทคเลยพี่น้อง
แม่ภูผาเฒ่าๆนี่ก็สิเต้นจักเบิ่งแหล้วจักเทื่อ สิเต้นลองเบิ่ง
ให้มันสมกับคำรอคอยเนาะ
แม่น สิเต้นให้มันหนุ่มแล้วนะพี่น้อง
พี่น้อง
<laughs>
คึกคื้นขนาดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
หมดมื้อหมดคืนบ่ลูกเพิ่นเที่ยวอะนะหรือว่าจั่งใด
แม่นเบิดคืน น่าจะเบิดคืนแม่นบ่พี่น้อง
ออนซอนเด้เนาะลูกเนาะออนซอนเพิ่นเจริญเนาะลูกเนาะ บ่อนท่องเที่ยวเพิ่นก็สดสวยงดงามโอ้โธ่
เห็นแล้วก็เจริญหูเจริญ
เห็นแล้วก็เจริญหูเจริญตาเมืองสวรรค์
ตาเนาะพี่น้องเนาะ อาหารตานี่แหละเพิ่นน่ะพี่น้อง
แม่น เมืองสวรรค์ ต่างประเทศเนาะลูกเนาะอ๋อ อันนี้เนาะเพิ่นว่าต่างประเทศเพิ่นว่าเมืองสวรรค์ แม่ภูผาก็หาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ
เมืองศรีวิไลนะพี่น้อง
แม่น
ลุ่มแม่น้ำก็กว้างกว้าง
เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วก็ม่วนใจม่วนตาเนาะพี่น้องเนาะ <chuckles> ตัวบาดแห่งพุ ป๊าดโธ่ งามอีหลีกว้างเนาะลูกเนาะ
กว้างกว้าง
ป๊าด
แม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านกรุงเทพแม่นบ่พี่น้อง
ท่าเรือต่อไป วัดอรุณ ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
พาไปวัดอรุณ
เรือข้ามฟากไปท่าเตียง
ไปไหว้พระบ่ลูก
ส่วน ไปไหว้ธาตุเป็นธาตุ
Next pier วัด
ศักดิ์สิทธิ์อีหลีเนาะลูกเนาะ
แม่นบ่ธาตุพี่น้องเนาะเพิ่นเอิ้นว่าธาตุบ่วัดอรุณน่ะเห็นแบบนี้คือรูปแบบนั้น
แม่นบ่ธาตุ
จักเพิ่นเอิ้นว่าแนวใด
ไปไหว้ธาตุไปไหว้พระเนาะพี่น้องเนาะ
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ
ม่วนเลยเนาะลูกเนาะ บ้านเมืองเพิ่นตั้งม่วนอีหลี เป็นตาเบิ่งตาชมเนาะพี่น้องเนาะ
ใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the
ดอกไม้สีใดก็มีไผ่ดอกสีหยังก็มี งามอีหลีเนาะเนาะ
แม่นบ่วัดอรุณบ่พี่น้อง งามเนาะพี่น้องเป็นสีน้ำเงินเป็นสีฟ้า ตัวนี้
สีใดก็มีหมดลูก
เพิ่นจะเปลี่ยนสีตลอดเด้อธาตุ
สีใดก็มีหมดทุกสีเนาะพี่น้องเนาะงามเนาะ เปลี่ยนอีกแล้ว
เดี๋ยวเห็นบอกเปลี่ยนสีแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว เพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องเนาะ
เด้ฮู้ เออเพิ่นคือเปลี่ยนได้เนาะพี่น้องสภาก็แอบงงเนาะ
โอ้เสียงเสพก็ม่วนโอ้
เออ ดนตรีฟ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าวัดอรุณเพิ่นเปลี่ยนสีเนาะพี่น้องเนาะ
แม่สาวผู้ผาก็คิดแล้วได้นี่คืออยากเต้นแล้วนะ
<laughs> เต้นเลยบ่พี่น้อง
ท่านผู้ชมมันม่วนเนาะ <laughs> ม่วนเนาะลูกเนาะ เปลี่ยนอีกแล้วเด้อลูกเปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว เปลี่ยนเรื่อยๆ
หมับหุ่นหมับลูกเอาอีกแล้วลูก
สีเขียวสีแดงสีสิวเนาะพี่น้องเนาะป๊า
มีหมดทุกสีลูก เย็นตาและเย็นใจเนาะลูกเนาะ เพลงก็เย็นตาเย็นตา น่ะ
อ๋อ
สีน้ำเงินมาแล้วบัดนี้
โอ้
นี่ แม่เพ็ญแม่น้ำในลูกบัดนี้
โอ
โธ่
้
จูดดอกไผ่แล้วลูกโอ้
คือดอกไม้เลย
เพิ่นไปจูดอยู่ไสลูกวางได้คือมีแต่แม่น้ำลูก
จักเลย จุดแบบไหนพี่น้องบอกกันแหน่ <laughs> บอกสาวฟ้าแหน่พี่น้อง เพิ่นจุดในสะพานน่ะบ่
เปลี่ยนสีแล้วลูก
อีกแล้ว <laughs> เสียงเพลงก็มาแล้วพี่น้องบัดนี้ ดนตรีมามิวสิก <laughs> เต้นกันพี่น้อง <laughs>
อืม ออนซอนเด้อเนาะลูกเนาะ อืม งามอีหลีชีวิตชีวา ต่อชีวิตชีวา ต่ออายุ
อืมเหมือนแบบป๊าด ป๊าดพี่น้อง เห็นแล้วก็บ่รู้สิบรรยายจั่งใดเลยเนาะพี่น้องเนาะให้ภาพบรรยายก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะป๊าด ขนาดเห็นในจอยังส่ำนี้พี่น้องเอ้ย คันเห็นตัวจริงสภาสิบ่ดิ้นดองๆเลยบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะฮะ
ยินบ่ลูก แม่ว่าระดับหนึ่ง เมืองสวรรค์เลย
อันดับหนึ่งสวรรค์บนดินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ป๊าด สมว่าเป็นประเทศที่แบบว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นอันดับหนึ่งเลยพี่น้อง
แม่ แม่น แม่น
ของามแรงเนาะพี่น้องเนาะ ผู้คนก็น่ารักพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวเทคตินี่พี่น้อง <laughs> เทคพี่น้อง <laughs> แสงสีเสียงอื้อฮือ ป๊าดโตพี่น้อง
อันนั้นสาวภูผาไปนี่สาวภูผาสิเต้นอยู่บ่นี่
เต้นหั้นแหละ
อืม
เว้าเรียกเว้าแล้วก็เว้าอีกเนาะพี่น้องเนาะป๊าดอันนี้บ่พี่น้องเมือง สวรรค์เนาะพี่น้องเนาะสวรรค์บนดินเนาะพี่น้องเนาะ สะออนเด้สะออนบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
มีคนเต้นอยู่บ่ลูกแม่บ่เห็นหุ่ง
จักเด้ออันนี้เราก็บ่เห็นคือกัน
ท่านผู้ชมเอ้ยข้าน้อยก็บ่เห็นหุ่ง
ลางเทื่อก็น่าจะมีเต้นอยู่นะพี่น้องเนาะขนาดว่าเราเบิ่งอยู่นี่เรายังอยากเต้นเลยนะ <laughs> ป๊าดพี่น้อง แม่เคยเห็นบ่สะพานแบบ
หาก็เห็นอยู่นี่ลูก
สะพานสายรุ้งเนาะ
อืม
สะพานสายรุ้งพี่น้องเอ้ย
มันมีหลายสีเนาะลูกเนาะ มันงามเนาะ
แม่น
แม่บ่เคยเห็นลูกหาก็เห็นอยู่นี่แหละลูก
เกิดมาก็เคยพบเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นหาก็เคยเห็นเทื่อเดียวนี่แหละเกิดมา
แม่นเกิดมาก็เคยพ้อพี่น้องเอ้ย
อายุจนสิฮอด30แล้วเนาะหาก็เห็นนี่เนาะ
ป๊า
อื
ด
ม งามอีหลีเนาะลูกเนาะ
บ่แม่นโลกมนุษย์พี่น้องอันนี้คือสวรรค์บนดิน
โลกสวรรค์
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เมืองมนุษย์นะคะ
เมืองสวรรค์นะ
<laughs> อันนี้คือเมืองสวรรค์ อา อ๋อ โอ้ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาอยากหายไวๆเด้อพี่น้อง ตอนนี้ใจมันเต้นตุบๆๆมันอยากไปเที่ยว <laughs> มันอยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดดีพี่น้องสิได้ไปเนาะพี่น้องจะได้ก็เป็นกำลังใจให้สาวบุปผาหายป่วยไวๆเนาะพี่น้องเนาะได้ไปเที่ยวกรุงเทพมหานครโอ้ยพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็ถูกใจแรงคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นอีกคลิปที่ถูกใจแรงแล้วก็มักแรงพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย สิว่าจั่งใดแม่เฮ็ดรู้สึกว่าเป็นจั่งใดแหน่
รู้สึกว่าตื่นเต้นม่วนในใจแม่พออยากเต้นพู้นแหละ
นอกใจเด้อซะ <laughs> นอกใจก็เต้นอ้าวๆตึงๆ <laughs> ดีใจหลายที่ได้พาแม่มาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะถึงว่าเราจะบ่ได้เบิ่งตัวจริงแต่เราก็เที่ยวผ่านจอมือถือไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ม่วนคือกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่แบบว่าคาเวียกคางานเนาะบ่ได้ไปท่องเที่ยวบ่ได้ไปเที่ยวชมเบิ่งความงามของกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนาะ รับชมไปพร้อมๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพี่น้องเอ้ยข้อยได้มาอยู่เรือนข้อยเด้แบบนี้คือสิคักเนาะพี่น้องเนาะ เออคือสิครึกครื้นคือสิหายป่วยเลยพี่น้องคันได้แบบนี้มาตั้งอยู่เรือนนี่เนาะพี่น้องเนาะ
จะเป็นเทวดาผู้ใดจั่งสิได้เนาะ
ฮะ
จะเป็นเทวดา
เทวดา เป็นเทวดาพู้นพี่น้อง
แม่นจั่งสิได้
จั่งสิได้หั้นใดเป็นคนบ่ได้บ่เนาะ เป็นคนก็สิบ่มีโอกาสได้รับชมแหน่บ่น้อพี่น้อง ให้ภาพบรรยายเลยเนาะพี่น้องเนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยสุดยอดไปเลย
โอ้นกไผพุ่นละลูก
โอ้ว้า
ป๊าดโธ่
ว โอ้
โอ้ ป๊าดโธ่ผู้ให้งามพุ่นน่ะลูก
ว้าว ว้า
โธ่
ว
สีใดก็มีหมดลูกโอ้โธ่
ป๊าดพี่น้อง
โอ้ป๊าดตัวงามเลยเนาะลูกเนาะ
อืม
เสียงกระพองคักอะไรลูก โธ่
สิ
ท่านผู้ชม งามอะไรเนาะ
จั่งซี้เลยพี่น้องยกนิ้วให้เลยเนาะ
อันนี้เพิ่นว่าเมืองเอกเมืองสวรรค์เนาะลูกเนาะ อิหยังก็มีครบสุดเนาะลูกเนาะโธ่สีหยังก็มี โธ่ ว้าโธ่ อืมโตน อืมโตนงามอีหลีลูกเอ้ย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปจากช่อง เรียวไทยแลนด์ 4K เนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใดแม่รู้สึกจั่งใด
รู้สึกว่าม่วนตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเนาะพี่น้องเนาะตื่นทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องป๊าดโธ่พี่น้อง
แม่น แม่น สดสวยงดงามแรงอีหลี
แม่นแหละงามแรงเนาะ
แม่สาวภูผาก็บ่ได้เคยเห็นหาก็เคยเห็นเดี๋ยวนี้แหละ
แม่นเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้โซฟาก็เลยอยากพาแม่มาเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะเปิดแบบเปิดหูเปิดตาเปิดกว้างเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ได้เห็นแบบความเจริญความทันสมัยของประเทศเพิ่นหั้นนะพี่น้องแบบออนซอนพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วก็อยากไปเที่ยวคือจั่งว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น อยากไปลูกอยากไป <chuckles>
อยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะมาแม่พาแม่มาเที่ยวชมเมืองความเจริญ ความเจริญของกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะก็
แบบใดก็มีหมดเนาะลูกเนาะ
แม่นและโซฟาก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC เบิดทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมมาแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะและบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและแม่ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปหน้าว่าพวกเราจะนำเสนอเรื่องราวดีๆอิหยังมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะอย่าลืมติดตามรับชมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สาวบุภาและแม่เนาะสิขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย